พระนิพพานและพระธรรมมีอยู่ในตัวของมนุษย์ทุกคนด้วย ทุกเชื้อชาติ ทุกภาษา ทุกเพศ ทุกวัย ความรู้และความสุขในตัวของเจ้าชายสิทธัตถะมียังไง ในตัวมนุษย์ทุกคนก็มีอย่างนั้น เปรียบเหมือนน้ำใต้ดินมีอยู่แล้ว ใครเจาะลงไปถึงก็ได้ใช้ประโยชน์จากน้ำนั้น เจาะลึก น้ำใส น้ำมาก เจาะตื้น น้ำขุ่น น้ำน้อย ไม่เจาะก็ไม่ได้ ความรู้และความสุขตั้งแต่เบื้องต้นจนถึงนิพพาน มีอยู่ในตัวเราอยู่แล้วเหมือนกัน อยู่ที่ว่าจะเจาะเข้าไปถึงหรือเปล่า วิธีการเจาะก็ทำใจหยุดใจนิ่งที่ศูนย์กลางกายยังไงล่ะ หลายท่านบอกว่ายังไม่อยากเข้านิพพาน เพราะยังไม่อยากตาย ยังห่วงลูกห่วงหลาน ห่วงสามีภรรยา บ้านรถก็ยังผ่อนไม่หมด นั่นเป็นความเข้าใจผิด คิดว่าเข้านิพพานคือตาย ยังไม่ตาย เหมือนเจ้าชายสิทธัตถะ พระองค์ทรงเข้าถึงพระนิพพานตอนพระชนมายุเท่าไหร่ สามสิบห้าพรรษา วันตรัสรู้ธรรม เรียกว่าสอุปาทิเสสนิพพาน นิพพานเป็น พระองค์มีความสุขที่สุขที่สุด และมีความรู้ที่สูงที่สุดตลอดมา สี่สิบห้าพรรษา จนถึงวันปรินิพพาน ซึ่งเรียกว่าอนุปาทิเสสนิพพาน นิพพานตาย ตอนพระชนมายุ แปดสิบพรรษา ร่างกายดับขันธ์ สูญสลายไปจากโลกนี้ ไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดอีก เพราะฉะนั้น อย่ากลัวพระนิพพานนะ เข้าถึงพระนิพพานแล้วยังไม่ตาย ยังมีชีวิตอยู่ แต่อยู่อย่างมีความรู้และมีความสุขสูงสุด หลายท่านยังบอกอีกว่า คนกิเลสหนาปัญญาหยาบอย่างเรา จะเข้าถึงพระนิพพานได้ยังไงในชาตินี้ เข้าถึงได้ทุกคน อย่าเอาร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เอาแค่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพระนิพพานก็พอ นั่นก็ดีไม่น้อยแล้วไม่ใช่เหรอ เพียรพยายามทำใจหยุดนิ่งได้มากเท่าไหร่ เราก็เข้าใกล้พระนิพพานเพิ่มมากขึ้นเท่านั้น ความรู้และความสุขก็เพิ่มมากขึ้นเป็นเงาตามตัว รีบเข้าพระนิพพานกันนะ